สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ ในแวดวงความมั่นคงตะวันออกกลาง คือมันเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวทางทหารล่าสุดของอียิปต์ครับ โดยเฉพาะในพื้นที่คาบสมุทรไซนาย ซึ่งก็รู้กันดีว่ามีความสำคัญทางยุทธศาสตร์สูงมาก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็นับว่าเป็นข่าวที่ต้องจับตามองเลยทีเดียวค่ะ
ครับผม ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมาจากพาดหัวข่าวของ Middle East Monitor นะครับ คือถึงแม้ว่าจะเป็นข่าวสั้นๆนะครับ แต่ว่าเอ่อมันจุดประเด็นให้เราต้องมาคุยกันเยอะเลย เราจะมาลองดูกันครับว่าการที่อียิปต์เอาระบบป้องกันภัยทางอากาศเออของจีนไปวางไว้ตรงนั้นน่ะมันมีความหมายมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่บ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทที่ข่าวบอกว่ามีความตึงเครียดในภูมิภาคอยู่ด้วย
อืม ใช่ค่ะ
โอเค งั้นเรามาลงรายละเอียดกันเลย ข้อมูลหลักๆ ก็คือ อียิปต์ได้ติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศ พิสัยไกลรุ่น เอช คิว ไนน์ บี นะครับ อันนี้ผลิตในจีนไปประจำการที่คาบสมุทรไซนาย
ค่ะ
คือมันมีหลายประเด็นที่น่าสนใจซ้อนกันอยู่เลยนะครับ ทั้งตัวระบบเอง เอช คิว เก้า บี เนี่ยมันเป็นระบบพิสัยไกลเนาะ แล้วก็มาจากจีน แล้วก็ไปตั้งที่ไซนายซึ่งเป็นพื้นที่เอ่อที่ละเอียดอ่อนมากๆ
ใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือบริบทเรื่องเวลาที่ข่าวบอกว่ามันเกิดขึ้น ท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นกับอิสราเอล อันนี้ยิ่งทำให้เรื่องมันซับซ้อนขึ้นไปอีก
ใช่เลยค่ะ คือแต่ละส่วนก็มีความหมายของมันอยู่แล้วนะคะ แต่พอมารวมกันนี่ภาพมันชัดเจน เออไม่ใช่ชัดเจนสิ ต้องบอกว่าซับซ้อนขึ้นมาก อย่างตัวระบบก่อนเลย ระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยไกลเนี่ย โดยทั่วไปนะคะ มันคือระบบที่ตรวจจับ ติดตาม แล้วก็ยิงเป้าหมายทางอากาศได้ไกลมากๆค่ะ อาจจะเป็นหลักร้อยกิโลเมตรเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งมันจะต่างกับพวกระบบป้องกันระยะใกล้หรือระยะกลางอย่างชัดเจนเลยค่ะ
ไอ้ความสามารถพิสัยไกลเนี่ย มันเปลี่ยนเกมยังไงบ้างครับ ถ้าเทียบกับระบบอื่น ๆ ที่อาจจะมีอยู่แล้วแถวนั้น
เออเป็นโดมป้องกันหรือฟองอากาศขนาดใหญ่ได้เลย
อ๋อ
ค่ะ มันครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างมาก อาจจะทั้งเมืองสำคัญหรือฐานทัพ หรืออะไรที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญสำคัญนะคะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือมันไปจำกัดเอ่ออิสระในการปฏิบัติการทางอากาศของอีกฝ่ายได้ด้วยนะคะ ในพื้นที่ใกล้เคียง
ครับ
เพราะรัศมีมันไกลพอที่จะแบบว่าคุกคามเครื่องบินที่อาจจะยังไม่ได้เข้ามาในน่านฟ้าเราตรงๆ ด้วยซ้ำการมีระบบนี้มันเลยไม่ใช่แค่ป้องกันตัว แต่เหมือนเป็นการประกาศศักยภาพว่าเราคุมน่านฟ้าตรงนี้ได้กว้างนะ อะไรแบบนั้นค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือมันเหมือนขยายอิทธิพลออกไปไม่ใช่แค่ตั้งรับเฉยๆอืม ทีนี้มาดูเรื่องแหล่งที่มาบ้างครับ การที่อียิปต์เลือก เอช คิว ไนน์ บี จากจีนเนี่ย มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ คือ ปกติเราอาจจะคุ้นว่าอียิปต์ใช้ของตะวันตกเยอะกว่าหรือเปล่า
พร้อมกันเลย อย่างแรกเลยก็อาจจะเป็นเรื่องการกระจายความเสี่ยงหรือ diversification นะคะ คือไม่อยากพึ่งพาใครคนใดคนหนึ่งมากเกินไป
ครับ
อียิปต์เนี่ยเขามีความสัมพันธ์ทางทหารกับสหรัฐมานานก็จริง แต่ช่วงหลังๆ เราก็จะเห็นว่าเขาก็ซื้อจากรัสเซียจากฝรั่งเศสแล้วก็จากจีนด้วยเหมือนกันค่ะ
อ๋อ ครับครับ
อย่างที่สองก็อาจจะเป็นเรื่องเอ่อเทคโนโลยีกับราคา คือระบบของจีนช่วงหลังๆ เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าประสิทธิภาพมันดีขึ้นเยอะ แล้วราคาก็มักจะเอ่อค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับของตะวันตก
ครับผม
แล้วก็อาจจะมีเรื่องเงื่อนไขทางการเมืองด้วยค่ะ การซื้อจากจีนอาจจะมีเงื่อนไขน้อยกว่า หรือยืดหยุ่นกว่าการซื้อจากสหรัฐหรือยุโรป ที่บางทีก็จะมีเรื่องเออสิทธิมนุษยชน หรือว่าเรื่องความสมดุลในภูมิภาคเข้ามาเกี่ยวด้วย
หมายความว่าการเลือกของจีนอาจจะไม่ได้แปลว่าเปลี่ยนข้างทางการเมืองเสมอไป แต่เป็นเรื่องความคุ้มค่า ความพร้อม หรือข้อจำกัดจากทางอื่น อะไรแบบนั้นได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อาจจะเป็นส่วนผสมของหลาย ๆ อย่าง หรืออาจจะมีเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างอียิปต์กับจีนเองที่มันลึกซึ้งขึ้นด้วยก็ได้ อันนี้เราก็ฟันธงจากข่าวชิ้นเดียวไม่ได้ แต่ที่แน่ ๆ คือมันเป็นสัญญาณว่าอียิปต์เขาก็มองหาทางเลือกที่หลากหลายขึ้นนะ แล้วจีนก็พร้อมจะตอบสนองตรงนั้น คือการเลือกซื้ออาวุธเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคอย่างเดียว แต่มันเป็นการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์และการเมืองด้วยเสมอค่ะ
น่าสนใจมากครับ ทีนี้ปัจจัยที่ สาม ซึ่งดูเหมือนจะสำคัญมาก ๆ เลยในเคสนี้ คือสถานที่ครับ คาบสมุทรไซนายทำไมการวางระบบป้องกันภัยทางอากาศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มันพิสัยไกลด้วยเนี่ย ไว้ที่นี่ถึงเป็นเรื่องใหญ่ครับ
โอ้ไซนายนี่เป็นพื้นที่ที่พิเศษแล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆค่ะ ในทางภูมิศาสตร์นะคะ มันเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างแอฟริกากับเอเชีย แล้วก็เป็นพรมแดนธรรมชาติเลยที่กั้นอียิปต์กับอิสราเอล
ครับ
แล้วในทางประวัติศาสตร์ ก็เป็นสมรภูมิสำคัญในสงครามหลายครั้งเลยนะคะ ระหว่างอาหรับกับอิสราเอล แล้วปัจจุบันเนี่ยสถานะทางทหารในไซนายมันถูกควบคุมโดยสนธิสัญญาสันติภาพปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ
อ่าฮะมีเรื่องสนธิสัญญาด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันจำกัดว่าอียิปต์จะวางกำลังทหารประเภทไหน ปริมาณเท่าไหร่ ได้แค่ไหนในพื้นที่ส่วนใหญ่ของไซไน
แล้วแล้วการติดตั้ง HQ เก้า บี นี้มันโอเคกับข้อตกลงนั้นหรือครับ หรือว่ามันอยู่นอกเหนือข้อจำกัดไปแล้ว
เอ่อประเด็นเรื่องข้อตกลงเนี่ยมันซับซ้อนเหมือนกันค่ะ และในข่าวก็ไม่ได้ให้รายละเอียดตรงนี้เลยนะคะ คือส่วนที่สัญญาเดิมมันมีการแบ่งโซน มีข้อจำกัดต่างๆ แล้วก็มีการปรับแก้กันอยู่เรื่อยๆ ตามสถานการณ์ อย่างตอนที่ต้องไปปราบกลุ่มติดอาวุธในไซนาย แต่หลักๆ เลยคือการเอาอาวุธโดยเฉพาะอาวุธที่ศักยภาพสูงอย่างระบบป้องกันภัยพิสัยไกลเข้าไปเนี่ยเอ่อปกติมันก็ต้องมีการประสานงาน หรืออย่างน้อยก็ต้องเป็นที่จับตามองใกล้ชิดจากทางอิสราเอล แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องอื่นๆ อย่างสหรัฐด้วยค่ะ
ครับ
เพราะงั้นการวางระบบพิสัยไกลตรงนี้มันเลยมีความหมายมากกว่าแค่การเสริมการป้องกันทั่วไป เพราะมันกระทบสมดุลทางทหารแล้วก็ความรู้สึกมั่นคงของเพื่อนบ้านโดยตรงเลย
เหมือนเดินหมากตัวสำคัญลงบนกระดานที่sensitive มาก ๆ เลยนะครับ ทีนี้พอเราเอาทั้ง สาม อย่างมารวมกัน ระบบ HQ เก้า B พิสัยไกลจากจีน ในไซนายพื้นที่ละเอียดอ่อน แล้วก็มาเจอหมัดสุดท้ายคือบริบทที่ข่าวบอกว่า ท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นกับอิสราเอลเนี่ย ตรงนี้แหละครับที่เอ่อทำให้ต้องตีความกันดี ๆ เลย
ใช่เลยค่ะ บริบทเรื่องความตึงเครียดที่ Middle East Monitor พูดถึงเนี่ย เป็นกุญแจสำคัญเลย คือถึงข่าวจะไม่ได้บอกว่าตึงเครียดเรื่องอะไรนะคะ แต่การติดตั้งอาวุธที่มันทรงพลังขนาดนี้ ในช่วงเวลาแบบนี้ มันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกตีความไปต่างๆ นานา มุมแรกเลยก็อาจจะมองว่าเป็นการแสดงท่าทีเชิงป้องกัน คือ defensive signaling อะค่ะ ที่ชัดเจนขึ้น
ครับ
อียิปต์อาจจะอยากส่งสัญญาณว่า เออ ฉันพร้อมนะ ฉันมีความสามารถที่จะปกป้องอธิปไตย ผลประโยชน์ของฉันในไซนาย ซึ่งติดกับอิสราเอลนะ โดยเฉพาะถ้ามีความรู้สึกว่าสถานการณ์มันไม่แน่นอน
การป้องกันตัวก็เข้าใจได้ครับ แต่ว่าด้วยความที่มันพิสัยไกลเนี่ย มันอาจจะถูกมองเป็นอย่างอื่นได้อีกไหมครับ เช่นเป็นสัญญาณที่เอ่อแข็งกร้าวขึ้น หรือการคานอำนาจอะไรบางอย่าง
เป็นไปได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมที่ สอง คือการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์หรือการเมืองที่มันอาจจะซับซ้อนกว่าแค่ป้องกันตัว การมี HQ เก้า บี ใน ซี ไนน์ เนี่ย มันไม่ได้แค่กันบ้านตัวเอง แต่มันอาจจะไปกระทบการคำนวณทางทหารของอิสราเอลด้วย เพราะมันคุกคามเครื่องบินเขาได้ในพื้นที่ใกล้ๆ
อืม
มันอาจจะเป็นการส่งสัญญาณเตือน หรือแสดงความไม่พอใจอะไรบางอย่าง หรือเป็นการเพิ่มต้นทุนถ้าหากว่าความตึงเครียดมันบานปลาย เป็นการสร้างอำนาจต่อรองอย่างหนึ่งค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือความคลุมเครือของมันนะคะ การติดตั้งระบบป้องกันภัยถึงจะพิสัยไกล ก็ยังอธิบายได้ว่าป้องกันตัวแหละ แต่ในขณะเดียวกันศักยภาพกับตำแหน่งมันก็กระทบเชิงรุกได้เหมือนกัน
ครับ
ความคลุมเครือตรงนี้อาจจะตั้งใจก็ได้นะคะ เพื่อให้ตีความได้หลายทาง แล้วก็สร้างความไม่แน่นอนให้อีกฝ่าย
โหดูเหมือนว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ย แม้จะดูเหมือนเรื่องทางทหารธรรมดา แต่พอเอาองค์ประกอบทั้งหมดมาดูแล้ว มันกลายเป็นเหมือนการส่งสารที่ซับซ้อนมากๆเลยนะครับ ในบริบทความสัมพันธ์อียิปต์อิสราเอล และก็ภูมิรัฐศาสตร์ของภูมิภาคด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นการเคลื่อนไหวที่ต้องอ่านระหว่างบรรทัดเยอะมาก นี่ก็เลยทำให้เกิดคำถามต่อมาว่า แล้วการมีระบบนี้ในไซนายในช่วงเวลาที่บอกว่าตึงเครียดเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับภาพรวมความมั่นคงในตะวันออกกลางตอนนี้
ครับ
มันอาจจะสะท้อนความเปราะบางของสถานการณ์ หรือความพยายามของอียิปต์ในการปรับตำแหน่งตัวเอง ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจ หรืออาจจะแค่ตอบสนองภัยคุกคามที่เขารับรู้ ซึ่งเราก็ไม่รู้รายละเอียดจากข่าวนี้ค่ะ
แต่ก็ต้องย้ำกันอีกทีนะครับว่าทั้งหมดนี้เราวิเคราะห์จากข้อมูลที่มี ซึ่งก็มาจากรายงานของ Middle East Monitor ชิ้นเดียวเนาะ การจะตีความเจตนาจริง ๆ หรือผลกระทบยาวๆ เนี่ย คงต้องอาศัยข้อมูลมากกว่านี้ แล้วก็ต้องติดตามกันต่อไป
ใช่ค่ะ เราพยายามสกัดความหมายที่เป็นไปได้จากข้อมูลที่จำกัด แต่ว่าการติดตั้ง HQ ไนน์ บี ในไซไนด์ครั้งนี้ ถือเป็นเรื่องที่น่าจับตาจริง ๆ ค่ะ เพราะมันโยงหลายประเด็นสำคัญเข้าด้วยกันเลย ทั้งเรื่องเทคโนโลยีจีน ความสัมพันธ์อียิปต์อิสราเอล สถานะไซไนด์แล้วก็พลวัตความมั่นคงในตะวันออกกลาง
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปให้เห็นภาพรวมชัดๆ อีกทีได้ไหมครับว่า จากที่เราเจาะลึกข้อมูลชิ้นนี้กันมาเนี่ย สิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับ
ค่ะ สรุปก็คือ เรากำลังเห็นอียิปต์ซึ่งเป็นผู้เล่นสำคัญในภูมิภาคนะคะนำเอาระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัย มีศักยภาพสูง คือ HQ ไนน์ บี พิสัยไกลเนี่ย ซึ่งมาจากแหล่งที่ไม่ใช่ตะวันตกคือจีน ไปติดตั้งในพื้นที่ที่อ่อนไหวมากๆ ทั้งทางภูมิรัฐศาสตร์และประวัติศาสตร์ คือคาบสมุทรไซนาย
ครับ
แล้วการเคลื่อนไหวนี้ก็ดันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ถูกรายงานว่ามีความตึงเครียดเพิ่มขึ้นกับเพื่อนบ้านสำคัญอย่างอิสราเอลด้วย ปัจจัยทั้งหมดนี้รวมกันมันเลยทำให้การติดตั้งครั้งนี้มีความสำคัญ แล้วก็ส่งสัญญาณที่ซับซ้อน ซึ่งอาจจะมองได้ทั้งในแง่การเสริมการป้องกัน การส่งสัญญาณการเมือง หรือการปรับสมดุลทางยุทธศาสตร์ในพื้นที่เลยค่ะ
เป็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการวิเคราะห์ที่ทำให้เราเห็นมิติต่างๆ ที่ซ่อนอยู่ในข่าวสั้นๆ ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่ย้ำไปนะครับว่าเราต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อความเข้าใจที่สมบูรณ์ แต่ประเด็นสำคัญที่เราได้จากการสำรวจเบื้องต้นนี้ก็คือ การตัดสินใจของอียิปต์ครั้งนี้เนี่ยในการวาง HQ ไนน์ บี ของจีนในไซนายในช่วงเวลาแบบนี้มันสะท้อนความซับซ้อนของสมการความมั่นคงในตะวันออกกลางจริง ๆ และเป็นจุดที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ
ค่ะ เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ
ก่อนจะจากกันวันนี้ผมก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงครับ ที่ต่อยอดจากเรื่องที่เราคุยกัน คือพอเราเห็นประเทศต่างๆ ในภูมิภาคที่มันอ่อนไหวแบบนี้ เลือกใช้ระบบอาวุธเทพๆจากมหาอำนาจที่ต่างกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็สหรัฐ รัสเซียหรือจีนอย่างเคสนี้เนี่ย เอ่อในระยะยาวมันจะส่งผลต่อความมั่นคงในภูมิภาคยังไง การแข่งขันของมหาอำนาจผ่านการขายอาวุธแบบนี้ มันจะยิ่งทำให้ไร้เสถียรภาพ หรือมันจะไปสร้างสมดุลแบบใหม่ขึ้นมา แล้วอีกมุมหนึ่ง การเลือกใช้เทคโนโลยีทหารจากค่ายไหนเนี่ย มันเปิดเผยให้เราเห็นลำดับความสำคัญ หรือทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของผู้ใช้ ในเวทีโลกที่มันซับซ้อนแบบนี้ได้ชัดเจนแค่ไหน อืม ก็เป็นประเด็นที่น่าจะเอาไปคิดต่อกันได้นะครับ